สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel PowerPoint Boy นะครับก็วิดีโอนี้อยากจะมาแชร์วิธีการทำตัวอย่างหน้าปกนะครับเป็นตามตัวอย่างที่โชว์นี้เลยเนาะเหมือนกับถ้าใครเห็นจะเป็นเหมือนกับอารมณ์เหมือนเป็นงานบรรยายนะครับหรือทำเป็นพวกงานสัมมนาอะไรพวกนี้ก็ลองไปปรับใช้ดูได้นะครับมาดูวิธีการทำกันเลยครับโอเคมาดูการทำกันเลยนะครับก็ตามตัวอย่างหน้าปกอันนี้ที่ผมให้ดูเนาะก็ อันนี้ครับจะเป็นอารมณ์เหมือนกับเป็นงานทำพวกสมมติเรามีคอร์สหรือมีงานสัมมนาอะไรพวกนี้ใช่ไหมครับก็ลองปรับใช้ดูอีกทีหนึ่งประมาณนี้เนาะทีนี้มาเริ่มกันเลยนะครับผมจะเริ่มแบบนี้นะอันดับแรกทุกคนเนี่ยก็ควรจะมีสมมติมีรูปวิทยากรหรือไม่มีไม่เป็นไรนะสมมติใครมีเนี่ยก็ลองไปหามานี่เป็นรูปผมเองนะครับในส่วนนี้นะก็ผมไปหามาแล้วรูปนี้นะครับนี่มันจะเป็นรูปเต็มแบบนี้นะครับยืนแบบหล่อมากนะครับก็ส่วนใหญ่รูปภาพถ้าเข้ามาเนี่ยมันจะเป็นสี่เหลี่ยม แบบนี้แหละนะครับเดี๋ยวเราจะมาตัดเขาให้เป็นวงกลมแบบนี้กันนะก็จริงๆผมพูดไปเลยนะคือตัวรูปวิทยากรหรือรูปหน้าปกเนี่ยก็ส่วนมากเขาชอบใช้เป็นวงกลมกันนะครับวงกลมเนี่ยเรามาดูไอเดียได้ครับสมมติว่าวงกลมเพราะว่ามันจะทำให้ดูมีความเป็นมิตรมากขึ้นนะวงกลมๆดูมนๆอะไรเงี้ยครับประมาณนั้น ก็เดี๋ยวทำตัวนี้ด้วยนะครับแล้วก็อันดับถัดมาเนี่ย น่าจะเป็นตัวรูปภาพนะครับที่ทุกคนจะต้องไปหามานะว่าสมมติใครทำรูปเกี่ยวกับอะไรก็ไปลองหามาได้แล้วก็มาวางข้างหลังนะครับเดี๋ยวมาพาปรับแต่งกันที่เหลือเนี่ยเป็นแค่การสร้างเชฟแล้วก็วางฟอนต์ธรรมดาเลยครับที่มันดูดีเนี่ยเป็นเพราะเรื่องการวางฟอนต์นะครับตัวมีลำดับตัวใหญ่ตัวเล็กตัวนี้อะไรเงี้ยครับเดี๋ยวมาคุยกันนะโอเคมาเริ่มกันเลยครับก็รูปวิทยากรเนี่ยผมมีแล้วนะคือรูปผมเองเนาะเดี๋ยวเราไปหารูปหน้าปกกันที่เป็นพื้นหลังนะครับก็ผมแนะนำเนี่ย จริงๆถ้าใครไม่เคยดูลองไปหาใน YouTube ผมได้จะมีเขียนอยู่ว่าวิธีเว็บไซต์หารูปภาพครับลองไปหาดูได้นะหลักๆเนี่ยมันจะมีอยู่3เว็บที่แนะนำไปนะครับนอกจาก Google เนาะในส่วนนี้ก็ตรงนี้ครับผมจะเปิดในส่วนของเว็บที่ชื่อว่า Pexel นะครับนี่ตัวนี้เลยนะ pex นะครับ els.com นะครับ pexel.com เนี่ยก็เป็นเว็บหาโหลดรูปฟรีนะครับก็ลองปรับใช้ดูได้ว่าเราจะชอบรูปไหนไหมไม่มีอยู่3เว็บครับลองวนๆดูนะทีนี้สมมติงานนำเสนอของผมเนี่ยเป็นเกี่ยวกับเรื่องตัวPresentation ใช่ไหมครับผมก็จะหาเกี่ยวกับเรื่องพวกงาน design นะอาจจะพิมพ์ว่า Presentation เข้าไปก่อนก็ได้ครับนะ การนำเสนอเนาะเนี่ยก็อาจจะเป็นรูปคน Present อะไรก็ว่าไปในส่วนนี้ใช่ไหมครับอ่ะเพื่อไม่เสียเวลาผมเอารูปนี้เลยนะสมมติผมเอารูปนี้นะครับปุ๊บนะกดไปเลยฟึบนะครับเป็นรูปเนี่ยเหมือนคนยืนกำลัง present ใช่ไหมครับก็วิธีที่ผมเอารูปเข้าไปเนี่ยผมจะคลิกขวาเอานะคลิกขวา Copy เลยครับผมจะไม่ได้เซฟโหลดเข้าไปนะคลิกขวาฟึบเข้าไปเลยนะครับแล้วก็เปิด PowerPoint ขึ้นมานะครับจากนั้นผมก็วางเลยครับ Ctrl V หรือคลิกขวาวางก็ได้นะครับเนี่ยวางเข้าไปนะมันก็จะเป็นรูปแบบนี้ขึ้นมานะครับทีนี้พูดไปเลยเนาะตัวใครใช้ Office 365 นะครับขีดเส้นใต้นะ365 เท่านั้นนะครับมันจะชอบมี design idea เด้งขึ้นมานะใครหาไม่เจอเนี่ยมันไปอยู่ในแถบ design นะครับเนาะมันจะมีไอเดีย design เด้งขึ้นมาบางคนอาจจะไม่มีนะก็ต้องลองดูตรวจสอบเวอร์ชันตัวเองนะครับเอาเป็นว่ามีปุ๊บเนี่ยเราก็สามารถกดคลิกด้านบนเนี่ยได้เลยนะมันจะทำให้รูปมันเต็มสไลด์ให้นะครับเนี่ย เห็นไหมผมได้ รูปเต็มสไลด์แล้วทันทีนะไม่ต้องมากดตัดกดอะไรทั้งสิ้นนะครับ ก็วางลงไปนะครับ จากนั้นเนี่ยเรามาดูตัวอย่างกันนะครับ ทุกคนจะเห็นว่าข้างหลังมันจะดูแบบเป็นภาพขาวดำแล้วก็มีอะไรมาวางครับอีกทีหนึ่งใช่ไหมครับ ตัวนี้เนี่ยผมจะเซตให้มันเป็นภาพขาวดำนะครับ วิธีคือเนี่ย double click เข้าไปหรือกดไปที่รูปภาพ1ทีนะครับ จากนั้นไปที่แถบนี่ครับ Picture Format นะอยู่ข้างบนนี่ครับอยู่ตรงนี้นะ กดเสร็จเนี่ยมาที่แถบ Color นะครับเนี่ยเลือกเป็นตัวแรกเลยก็ได้ครับไอ้ตรง Color เนี่ย Saturation เนี่ยนะก็กดตัวแรกเลยก็ได้ คือวัตถุประสงค์เนี่ยเป็นขาวดำนะครับในส่วนนี้นะ จากนั้นเนี่ยจะเห็นว่ามันจะมีจางๆทับใช่ไหมครับ สิ่งที่ผมทำนะคือการสร้าง shape สี่เหลี่ยมครับเนี่ย shape สี่เหลี่ยมข้างบนนี้ครับนะนี่ผมอยู่ในเมนู Home นะ shape สี่เหลี่ยมตรงนี้วาดทับแบบเต็มๆไปเลยครับนี่วาดเต็มแบบนี้เลยนะครับ จากนั้นสร้างเสร็จเนี่ยก็ถ้าใครฟังบ่อยๆนะครับเอาเส้นขอบออกด้วยนะครับนะตัว shape outline เนี่ยเอาออกไปเลยนะครับ ตัว outline นะกดฟึบนะครับออกไปนะ จากนั้นเราจะได้เป็นสีธรรมดาอยู่เนาะก็เปลี่ยนสีเขาเป็นสีขาวเลยครับนะตรงนี้เป็นสีขาวนะฟึบนะครับ จากนั้นเนี่ยมันจะบังรูปอยู่เนาะนี่รูปอยู่ข้างหลังนะมันจะบังอยู่ใช่ไหมครับให้เราคลิกขวานะครับเลือก format shape นะคลิกขวาเลือก format shape ฟึบนะครับจากนั้นนะครับมาปรับตรงนี้เลย transparency คือการโปร่งใสความจางเนี่ย ก็ปรับไปสักเล็กน้อยครับ ผมว่าสัก 10 20แบบกำลังดีนะ 20 ก็ได้นะครับโดยประมาณนะคือให้มันเห็นข้อมูลเนื้อหาภาพข้างหลังบ้างนะครับ แต่ว่าเราไม่ต้องการเขาเห็นชัดนะลองดูตัวอย่างผมนะคือแทบไม่เห็นเลยด้วยซ้ำเนาะในส่วนนี้นะครับ ทีนี้เนี่ยจากนั้นจะเหลือแค่ขอบล่าง นะครับที่เป็น shape สีเทาตรงนี้เนาะก็สร้างสี่เหลี่ยมอีกรอบนึงเลยครับเนี่ยสี่เหลี่ยมสีเทานะ วาดลงไปก่อนเลยกันแบบนี้นะครับโดยประมาณนะมันกับเป็นกรอบล่างๆตามนี้นะครับแล้วก็เอาเส้นขอบออกเหมือนเดิมนะตัว shape outline เป็น no แล้วก็เปลี่ยนสีเนี่ยผมใช้เป็นสีเทาๆเข้มๆครับจริงๆเบอร์แถวนี้ใช้ได้เลยนะสมมติเบอร์นี้ก็ได้ครับฟึบนะ เราจะได้เป็นเห็นไหมครับคล้ายตัวอย่างที่ผมให้ดูแล้วเนี่ยคล้ายมากแล้วนะครับที่เหลือเป็นการวางฟอนต์แล้วก็วางรูปตรงกลางกันมาดูกันรูปวิทยากรนะครับนะตรงกลางนะสมมติเนี่ยใครก็ตามมีรูปเข้ามาแล้วใช่ไหมครับนะจะเห็นว่าเนี่ยพอมาวางไปอยู่ข้างหลังเนาะพอดีรูปเนี่ยผมวางมาก่อนนะครับใครก๊อปมาเนี่ยก็เอามาวาง ข้างหน้านะหรือถ้าใครเอาเข้ามาแล้วเนี่ยตัวนี้มันคือแค่กดคลิกขวา Bring to Front เนี่ยแหละครับนะเอามาไว้ข้างหน้าฟึบคือให้รูปมันทับเนาะปึ๊บอ่ะ มาเริ่มการเราจะตัดรูปเป็นวงกลมก่อน step แรกนะครับให้ทุกคนคลิกรูปภาพนะครับจากนั้นไปที่ Picture Format นะแล้วก็มากดตรงนี้ครับขอบนะอยู่ด้านขวาเห็นไหมครับขอบนะด้านขวากดที่ Crop to Shape เลยนะครับนี่ Crop to Shape นะครับจากนั้นเราจะกดตัวนี้นะครับมันจะเป็นวงรีนะเนี่ยกดเป็นวงรีก่อน Crop to Shape เป็นวงรีฟึบนะครับนี่ทุกคนจะได้รูปเป็นวงรีนะครับจากนั้นมาอีกรอบหนึ่งที่ขอบเดิมนะครับ กดตัวเดิมแต่ทีนี้เลือกเป็นตัว aspect ratio นะครับตรงนี้สำคัญนะเลือกเป็น1ต่อ1นะครับ เลือกเป็น1ต่อ1นะ aspect ratio ฟึบนะครับทุกคนจะได้วงกลมแต่ไหมครับมันหัวผมหายไปนะหน้าผากผมหายไปแล้วนะครับตอนนี้ เราจะต้องเลื่อนครับทีนี้ก่อนเลื่อนเนี่ยผมจะโน้ตให้เรากด Shift ไว้ครับบนคีย์บอร์ดเนี่ยกด Shift ค้างไว้นะครับแล้วค่อยเลื่อน เลื่อนแบบนี้ครับให้มันพอดีหัวเราอะเนาะเนี่ยเห็นไหมกด Shift เนี่ยเพื่อที่ว่าเวลาเลื่อนขึ้นเลื่อนลงเนี่ยเขาจะได้ไม่เลื่อนซ้ายเลื่อนขวานะครับเนี่ยกด Shift แล้วก็เลื่อนขึ้นเลื่อนลงนะให้เล็งหัวไว้ปุ๊บจากนั้นอย่าเพิ่งปล่อยไม่ใช่เพิ่งปล่อยครับอย่าเพิ่งคลิกออกนะให้เราเนี่ยนะครับ ตอนนี้ผมปล่อยเมาส์ได้แล้วเนาะแล้วก็ให้เราเนี่ย เอาเมาส์เนี่ยมาคลิกที่มุมนะครับแล้วก็เหมือนเดิมกด Shift ไว้ด้วยนะครับย่อเขาขึ้นไปครับถ้าไม่กด Shift เนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้ไหมครับวงกลมมันจะเละเนาะกด Shift เอาไว้นะครับมันจะย่อเนาะทีนี้เวลาย่อเนี่ยให้เราย่อไปจนกว่าคิดว่าระดับหน้าอกเนี่ยนะครับระดับหน้าอกที่อยากได้เนี่ยให้พอดีตรงนี้ผมประมาณนี้นะปุ๊บก็ปล่อยนะครับปล่อยเสร็จเนี่ยคนตัวผมเองมันยังอยู่แบบริมๆใช่ไหมครับก็กด Shift อีกแล้วครับคือการกด Shift มันจะเป็นการล็อกสเกลไว้เนาะเลื่อนให้ผมมาอยู่ตรงกลางซะนะครับนี่เลื่อนซ้ายมา โอเคไหมครับตรงนี้นะปุ๊บได้แล้วสมมตินี่ perfect เรียบร้อยนะครับก็ค่อยคลิกที่ว่างๆเนี่ยคลิกไปเลยคลิกซ้าย1ทีนะครับนี่เห็นไหมครับผมก็จะได้เป็นเหมือนกับรูปหน้าวิทยากรที่อยู่ตรงกลางนะครับก็สามารถย่อเขาลงมาได้เนาะแล้วก็จัดวางอีกทีหนึ่งนะครับทีนี้ทุกคนจะเห็นว่าสีที่ผมใส่เนี่ยเฮ้ยทำไมมันเป็นสีส้มนะครับคือเนี้ยผมเหมือนกับอารมณ์เหมือนผมสอน present ใช่ไหมผมก็พยายามใส่สีให้มันเกี่ยวกับ PowerPoint ไปนะครับใครสมมติจะเป็นผู้ในแบรนด์ใดองค์กรใดก็ใส่สีตามองค์กรได้เลยนะหรือบริษัทอะไรก็ว่าไปนะครับเราจะมาใส่สีพื้นหลังกันนะตัวอย่างนี้ก็ถือว่าใส่เทคนิคเข้าไปหลายอย่างเนาะตรงนี้เนี่ยนะครับก็เริ่มต้นเนี่ยเราจะพื้นหลังขาวไม่ใช่พื้นหลังขาวเอาพื้นหลังของเขาออกก่อนนะครับตัวนี้ก็ให้เราเนี่ยมากดตรงนี้นะครับที่รูปนะครับจากนั้นมากดที่ Picture Format เหมือนเดิมนะครับนะ กดที่ Picture Format จากนั้นเนี่ยมาตรงนี้ครับซ้ายสุดจะมีคำว่า Remove Background นะครับ Remove Background นะกดไปเลยฟึบนะครับขึ้นสีม่วงๆเนี่ยคือ PowerPoint เนี่ยมันจะลบออกให้พูดง่ายคือตอนนี้สีม่วงมันจะลบทิ้งหมดเลยนะครับซึ่งจะเห็นว่าเนี่ยหัวผมแหว่งไปแล้วนะครับตัวตรงคอตรงเสื้อเนี่ยมันโดนลบวิธีนะครับเราจะมาติ๊กนี่ครับสีเขียวๆนะ Mark Area to Keep คือจะเก็บอะไรไว้บ้างก็กดแล้วก็มันจะเป็นดินสอเนี่ยเราสามารถกดลากได้เลยครับเนี่ยลากนะครับลากเนาะ ลากเก็บรายละเอียดครับคืออย่าตัดตัวผมไปนะครับนี่ลากลงมานะครับตรงนี้เนี่ยเราซีเรียสแค่ในวงกลมเนาะอะไรไม่อยู่ในวงกลมก็ปล่อยเขาไปนะครับเราซีเรียสวงกลมนะเนี่ยสักปุ๊บอ้าวผมหายนะฟึบ มาเก็บรายละเอียดผมนิดนึงนะครับนี่ผมมันหายไปนะครับ อ่ะโดยประมาณก็ ลองไล่แบบนี้ดูสมมติโอเคแล้วเนาะก็ลองไล่ดูฟึบอ่ะผมมองโอเคละเอาแค่ในวงกลมพอนะคือเอาให้มันมีสีเดิมครับที่เป็นสีม่วงเดี๋ยวมันจะลบทิ้งหมดนะสมมติเราป้ายเนี่ยเสร็จแล้วปุ๊บใช่ไหมครับเวลาป้ายคือมันต้องจุดก็ได้นะคือลากๆเนี่ยลากๆแบบนี้เอานะครับจากนั้นเสร็จเนี่ยมากดติ๊กถูกครับ keep change นะตรงนี้กดฟึบเห็นไหมครับนี่เห็นไหมครับผมจะได้เป็นเหมือนหัวผมที่ไม่มีพื้นหลังเรียบร้อยจากนั้นเนี่ยเรามาใส่พื้นหลังได้เลยครับคือไปที่เมนู Home ได้เลยนะหรือจะไปที่แถบ Format ก็ได้ครับคือใส่สีเข้าไปครับไปที่ถังสีเนี่ยเนาะ กดใส่สีไปเลยนะครับอันนี้ผมใช้สีตัว เห็นไหมครับสีมาแล้วนะเนี่ยนี่ผมลากเมาส์ผ่านก็จะเป็นสีนู่นสีนี้เห็นไหมครับนี่ดีงามมากนะครับแต่เมื่อกี้นิดนึงนะเห็นไหมผมเนี่ยลองกดสีเขียวก่อนละกันนะไอ้ตรงเนี้ยมันหายไปเห็นไหมครับสีเขียวมันโผล่เราไปเก็บรายละเอียดเพิ่มได้นะถ้ามันไม่หมดเนี่ยก็คือไปที่แถบ Picture Format เหมือนเดิม ไปกด Remove Background ใช่ไหมครับแล้วไปกดตัว Mark Area to Keep เนี่ยมาป้ายตรงนี้ได้เนี่ยที่มันหลุดไปเนี่ย จะให้มันกินลงไปเยอะเลยก็ได้ครับเนี่ยเซฟไว้ก่อนนะนี่ประมาณนี้แล้วติ๊กถูกอีกรอบหนึ่งนะครับเห็นไหมครับเนียนและตรงนี้ผมไม่มีสีหลุดแล้วนะนี่เห็นไหมครับทีเนี้ยผมมาทำเป็นสี PowerPoint นะครับสี PowerPoint เนี่ยทุกคนจะเห็นนะถ้าใครใช้เป็น template format เนี่ย สีมันจะตรงกับกรอบล่างนี้เลยครับเป็นสีส้ม PowerPoint นะครับวิธีผมใช้เนี่ยผมใช้วิธีการดูดสีเอาคือแต่ละท่านก็จะใช้สีตามองค์กรได้เลยนะหรือจริงๆถ้ามีโลโก้เนี่ยดูดได้เหมือนกันนะครับวิธีคือผมกดถังสีเนาะกด eyedropper นะครับเครื่องมือ eyedropper คือเครื่องมือดูดสีนะกดเข้าไปเนี่ยนะครับจากนั้น เราถ้าใครมีโลโก้เนี่ยเอามาวางข้างในก็ได้นะครับแล้วก็ดูดจิ้มไปที่โลโก้ครับมันก็จะดูดสีโลโก้เข้ามา แต่อันเนี้ยผมจะให้ดูวิธีว่ามันดูดออกไปนอกโปรแกรมไปด้วยจะเห็นว่าถ้าผมเอามาอยู่อย่างเงี้ยมันจะมีเครื่องมือ eyedropper ใช่ไหมครับถ้าผมเอามาลากออกไปข้างล่างเนี่ยมันจะกลายเป็นเมาส์ธรรมดาเพื่อกดคลิกโปรแกรมนู่นนี่ว่าไป อันเนี้ยให้เราคลิกซ้ายค้างครับคลิกซ้ายนะครับด้านซ้ายค้างเอาไว้ผมคลิกค้างนะฟึบ จากนั้นเนี่ยผมก็ลากออกไปครับนี่เห็นไหมครับมันลากไปยันได้เดสก์ท็อปอะไรได้หมดเลยนะผมก็จะลากลงไปที่แถบเครื่องมือผมตรงนี้ผมอยากได้สีนี้ไงแล้วก็ปล่อยเมาส์ฟึบนี่ผมจะได้เป็นสี PowerPoint ของผมแล้วที่เป็นพื้นหลังเห็นไหมครับดูดีนะเก๋ไก๋อยู่ข้างหลังนะครับแบบนี้เลยนะก็ลองดูครับเผื่อใครมีโลโก้ในเว็บไซต์อะไรก็ลากออกไปได้นะหรือจริงๆ Copy โลโก้มาวางข้างในแล้วดูดเอาง่ายกว่าเหมือนกันนะครับเนาะอ่ะ สิ่งได้แล้วปุ๊บก็ผมปรับขนาดนิดนึงแล้วกันฟึบนะครับจากนั้นก็จัดเรียงให้เรียบร้อยนะครับนะใครจะใช้ไอ้ตัวนี้ก็ได้ครับ arrange align นะ center นะครับนะใครไม่รู้จักเนี่ยแนะนำไปลอง search ดูนะครับเครื่องมือผมมีใน YouTube แล้วนะเครื่องมือ align เนี่ยนะครับกด center ตรงนี้หมายความว่ามันจะเรียงให้อยู่กลางสไลด์เป็นแนวตั้ง เนาะอ่ะ ที่เหลือเนี่ยคือการวางฟอนต์ล้วนๆแล้วครับนะผมจะบอกให้หน้าปกเนี้ยมันดูสวยขึ้นเนี่ยเพราะมันมีการใช้ฟอนต์ที่ไม่ใช่ฟอนต์ธรรมดานะครับถ้าใครใช้ฟอนต์ Angsana New Cordia New นะครับอะไรพวกนี้ plain อ่ะจะไม่สวย อาจจะต้องไปหาโหลดฟอนต์มานะครับหรือจริงๆเดี๋ยวผมลองนะไอตัว Century Gothic อาจจะพอได้ลองเล่นดูครับหรือฟอนต์แบบที่มันไม่ใช่พวก Angsana New Cordia New ครับเนี่ยตัวนี้พอได้นะเนี่ยชื่อ Aroni ใช่ไหมครับเนี่ยนะพอได้ตัวนี้ เอ้ยตัวนี้ผมว่าสวยนะลองดูนะครับเนี่ย อ่ะแบบนี้ก็ได้นะครับแต่ที่ผมใช้สอนทุกคนทุกวันนี้ครับเป็นตัวฟอนต์ชื่อคณิตนะจริงๆผมใช้มาหลายตัวอย่างแล้วนะก็อันนี้เป็นฟอนต์ Google ไปหาโหลดใน search ใน Google ได้เลยครับคณิตแล้วก็เขียนว่าดาวน์โหลดประมาณนี้คณิตฟอนต์ดาวน์โหลดนะครับก็ลองดูแต่ต้องการจะสื่อว่าหน้าปกเนี่ยผมว่าก็หรือจริงๆภาพรวมเนี่ยลองเปลี่ยนฟอนต์ดูเนาะในส่วนนี้มีผลจริงๆนะครับนะก็อันนี้ใช้คณิตนะหรือจริงๆเมื่อกี้ผมลอง test แล้วเนี่ยเป็นตัวเนี่ยอโรนี่นะอันนี้น่าจะมีทุกคนในเครื่องนะครับเนาะก็ ลองดูครับเนี่ยเปลี่ยนไปปุ๊บก็วางฟอนต์นะครับทีนี้จะลงประเด็นว่า เดี๋ยวผมจะลบคำว่าตัวอย่างทิ้งไปก่อนนะ คือเป็นอย่างนี้ครับเดี๋ยวผมก๊อปข้างล่างไปดีกว่านะก๊อปอันนี้ไปก่อนฟึบนะครับนะ จริงๆหน้าปกทุกคนต้องเป็นแบบนี้ก็พอแล้วคือมันไม่ต้องมีคำว่าตัวอย่างหน้าปกนะครับไม่ต้องมีนะ ทีนี้เป็นอย่างนี้เวลาวางหัวข้อนะครับผมเชื่อว่าเวลาบรรยายมันต้องมี detail อะไรบ้างยิบย่อยอ่ะคือเราควรจะมีตัวใหญ่ตัวเล็กครับจะเห็นไหมว่า Presentation ตรงนี้ตัวใหญ่ตัวหนานะครับนี่ตัวหนาด้วยนะ แล้วข้างล่างเนี่ยตัวมันจะเล็กลงนิดนึงเห็นไหมครับฟอนต์44นะแล้วก็ ตัวมันจะบางแล้วนะครับคือถ้าจะให้สวยที่สุดเนี่ยจะเห็นนะครับว่าผมจะจัดให้เห็นไหมครับความกว้างเนี่ยมันยาวเท่ากันเห็นไหมครับเนี่ยมันยาวพยายามไม่เท่าเป๊ะก็คือให้ใกล้เคียงที่สุดนะครับให้มันเท่าๆกันเห็นไหมครับกรอบเนี่ยยังวางให้เท่ากันเลยเนาะ ก็มันจะมีผลต่อความสวยงามได้คือมันทำให้ดูเป็น layout เดียวกันนะครับตัวนี้ก็เอา shape มาวางนะสร้าง shape มาวาง อีกทีหนึ่งเราค่อยมีกล่อง text box มาวางเป็นฟอนต์เป็นสีขาวเนาะก็ทำได้ส่วนข้างล่างก็จะเป็นฟอนต์เล็กสุดคือจะเห็นว่าเวลาวางเนี่ยฟอนต์ผมมันจะเล็กลงไปเรื่อยๆนะครับการทำแบบนี้ในหน้าปกเนี่ยมีผลดีมากนะผมบอกเลย คือถ้าเกิดเราวางฟอนต์เท่ากันหมด มันจะไม่สวยเท่านี้ครับดังนั้นอันนี้ key point หลักเลยนะต้องวางให้ไม่เท่ากันด้วยนะครับเนาะก็อันนี้แบบฝากแชร์ไว้นะครับอ่ะเนี่ยเห็นไหมครับจริงๆวางแค่นี้ก็ ไม่รู้ทุกท่านชอบหรือเปล่าผมอะชอบนะผมว่ามันดูเรียบง่ายดีด้วยแล้วก็สวยด้วยนะ ส่วนด้านล่างตรงนี้ก็คือวางเทคเลยครับนะเห็นไหมครับวางด้านข้างนะแค่นี้เลยนี่เป็นเรื่องเวลาเรียนใช่ไหมครับเป็นชื่อวิทยากรนะประมาณนั้นใช่ไหมครับอ่ะเนี่ยก็โน้ตเอาไว้ประมาณนี้นะในส่วนนี้ ลองปรับใช้ดูนะครับทีนี้เน้นนิดนึงว่าขนาดข้างล่างเนี้ยยังมีตัวใหญ่ตัวเล็กเลยเห็นไหมครับเนี่ยข้างบนมันตัว20ตัวหนาข้างล่างมัน16ตัวไม่หนานะครับมีผลนะคือเวลาวางเนี่ยพยายามวางให้มีใหญ่แล้วเล็กใหญ่แล้วเล็กไปเรื่อยๆนะครับยิ่งหน้าปกเนี่ยจะมีผลมากๆในส่วนนี้เนาะอ่ะก็ลองไปปรับใช้ดูนะครับฝากไว้ประมาณนี้นะที่เหลือแค่วางฟอนต์วางอะไรแล้วจะวางเนื้อหาอะไรก็ได้นะครับแต่เน้นมันเลยนะว่าถ้าใครใช้อังสนานิวคอร์ดินิวผมว่าอาจจะไม่สวยนะฟอนต์มีผลมากๆเนาะลองไปปรับใช้ดูนะครับแล้วก็เรื่องสีไป adapt ตามแบรนด์องค์กรได้เลยอีกทีหนึ่งนะครับประมาณนี้นะอ่ะ ก็น่าจะโดยประมาณนี้นะครับตัวอย่างนี้ผมว่าทำได้ไม่ยากมากนะแต่ผมมีแชร์เทคนิคแล้วก็รายละเอียดลงไปให้บ้างเนาะก็จะเห็นว่าจากหน้าเปล่ารูปวิทยากรที่เป็นต้นฉบับก็มาแปลงให้เป็นแบบนี้เลยสวยงามนะครับนะก็ ลองไปปรับใช้ดูนะครับแล้วก็อย่าลืมติดตามตัวอย่างต่อๆไปใน PowerPoint Boy ด้วยนะครับหรือใครเพิ่งเคยมาดูใหม่ก็ไปลองดูในวิดีโอเก่าๆได้นะผมมีอัดไว้หลากหลายมากเลยนะครับโอเคครับก็ขอบคุณสำหรับการติดตามครับขอบคุณครับ